พาชมพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 9ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 2นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ วันนี้ก็ยังถ่าย ให้เพื่อนๆได้ชมกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งที่เรา แบ่งปันสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะปลูกในปีนี้นะครับ ก็ยังปลูกกันได้ นะครับ สร้างระบบน้ำนะครับให้มีความ สมบูรณ์ให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็เรื่องของการดูแลเรื่องของการ จัดการก่อจัดการลำตามปกติของท่านนะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งครับ ปลูกไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งสร้างรายได้ วันนี้ก็ยัง มีต้นพันธุ์ให้กับเพื่อนๆได้แบ่งปันกันเหมือนเดิมนะครับ รอบเช้าวันนี้ก็ ให้ความสำคัญกับต้นพันธุ์ที่มีรากเต็ม รากดีสมบูรณ์นะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็ สอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับ แดดจ้าเลยครับวันนี้นี่ครับ แดดจ้านิดนึงสำหรับช่วงเช้าวันนี้ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์สอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับสำหรับต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 9 และก็เบอร์ 2 สอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง โทร 093 965 4964 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยสำหรับท่านที่จะปลูกพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ สอบถามกันได้เบอร์แอดไลน์กับเบอร์โทรสายตรงเบอร์เดียวกันนะครับ 093 965 4964 ครับ